ปูนซีเมนต์วัสดุพื้นฐานแห่งการก่อสร้างยุคใหม่ ปูนซีเมนต์เป็นวัสดุก่อสร้างที่สำคัญ และเป็นหัวใจหลัก ในการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานทั่วโลกไม่ว่าจะเป็นอาคารสูงระฟ้าถนนที่เชื่อมโยงเมืองต่างๆเขื่อนที่กักเก็บน้ำเพื่อชีวิต หรือสะพานที่ทอดข้ามแม่น้ำและหุบเขาล้วนแล้ว แต่มีปูนซีเมนต์เป็นองค์ประกอบสำคัญที่ทำให้สิ่งก่อสร้างเหล่านี้มีความแข็งแรงและทนทานคุณสมบัติเด่นของปูนซีเมนต์คือความสามารถในการยึดประสานวัสดุต่างๆเข้าด้วยกันได้อย่างมีประสิทธิภาพ รวมถึงความทนทานต่อสภาพแวดล้อมที่หลากหลายทำให้เป็นวัสดุที่ขาดไม่ได้ในงานก่อสร้างทุกประเภท บทที่ หนึ่ง ประวัติปูนซีเมนต์ หนึ่งจุดหนึ่ง สารซีเมนต์ประเภทปูนขาวและปูนขาว ปูนขาว lime mortar เป็นสารประสานที่ได้จากการเผาหินปูน แคโค แล้วนำมาผสมกับน้ำมีการใช้งานมาตั้งแต่สมัย อารยธรรมโบราณ เช่นชาวอียิปต์ใช้ในการสร้างพีระมิด และชาวโรมัน ใช้ในการก่อสร้างโคลอสเซียมจุดเด่นของปูนขาวคือการแข็งตัวช้า และมีความทนทานต่อสภาพแวดล้อมที่แห้งต่อมามีการพัฒนาไปสู่ปูนซีเมนต์ที่สามารถแข็งตัวได้แม้ในน้ำ ซึ่งเรียกว่าไฮดรอลิกซีเมนต์ หนึ่งจุดสอง การพัฒนาปูนซีเมนต์ปอร์ตแลนด์ ในปีคศ หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบสี่ โจเซฟสตินได้คิดค้น และจดสิทธิบัตร ปูนซีเมนต์ปอร์ตแลนด์ ซึ่งตั้งชื่อตามลักษณะสีที่คล้ายกับหินปอร์ตแลนด์ Portland Stone บนเกาะพอร์ตแลนด์ในประเทศอังกฤษจุดเปลี่ยนสำคัญในการพัฒนาปูนซีเมนต์ปอร์ตแลนด์คือการค้นพบกรรมวิธีเผา คลิงเกอร์ คลิงเคอร์ ที่อุณหภูมิสูงมาก ทำให้ปูนที่ได้มีความแข็งแรงและทนทานกว่าปูนขาวแบบดั้งเดิมอย่างเห็นได้ชัด หนึ่งจุดสาม การใช้ปูนขาวและปูนซีเมนต์ปอร์ตแลนด์ในประเทศไทย ในสมัยรัชกาลที่ ห้า ประเทศไทย ได้นำเข้าปูนซีเมนต์มาใช้ในโครงการก่อสร้างของรัฐบาล เช่นการสร้างสะพานและโรงเรียนต่างๆ และในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบหก ได้มีการเริ่มก่อสร้างเขื่อนปูนซีเมนต์แห่งแรกในประเทศไทย ปัจจุบันประเทศไทยมีโรงงานผลิตปูนซีเมนต์ขนาดใหญ่หลายแห่งเช่น บริษัทปูนซีเมนต์ไทยจำกัด มหาชน ซึ่งเป็นผู้ผลิตรายใหญ่ หนึ่งจุดสี่ วัตถุปอสโซลานในประเทศไทย ปอสโซลาน พอสเซเลนเซลเป็นวัสดุธรรมชาติที่มีคุณสมบัติ เป็นสารซีเมนต์เสริมเช่นเถ้าภูเขาไฟ และดินขาวการเติมปอสโซลานลงในปูนซีเมนต์ทำให้เกิดปฏิกิริยาไฮเดรชั่นของปูนซีเมนต์และช่วยเพิ่มความทนทานต่อสารเคมีต่างๆ แหล่งสำคัญของปอสโซลานในประเทศไทย พบได้ในจังหวัดลำปางสุโขทัย และแม่ฮ่องสอน บทที่ สอง ปูนซีเมนต์ ปูนซีเมนต์เป็นวัสดุที่มีซับซ้อน ซึ่งมีคุณสมบัติ และประเภทที่หลากหลาย เพื่อให้เหมาะสมกับการใช้งานที่แตกต่างกันในงานก่อสร้าง ในบทนี้เราจะเจาะลึกถึงกระบวนการผลิตปูนซีเมนต์ องค์ประกอบทางเคมีที่สำคัญ และคุณสมบัติของสารประกอบหลัก และรองที่ส่งผลต่อประสิทธิภาพของปูนซีเมนต์ รวมถึงการจำแนกประเภทของปูนซีเมนต์ปอร์ตแลนด์และปูนซีเมนต์ประเภทอื่น ๆ ที่ใช้ในอุตสาหกรรมการก่อสร้าง การทำความเข้าใจในรายละเอียดเหล่านี้ จะช่วยให้เราสามารถเลือกใช้ปูนซีเมนต์ได้อย่างถูกต้องและเหมาะสมกับความต้องการของแต่ละโครงการเพื่อให้ได้โอ โครงสร้างที่แข็งแรงทนทาน และมีอายุการใช้งานที่ยาวนาน สองจุดหนึ่ง การผลิตปูนซีเมนต์ สองจุดหนึ่ง หนึ่ง วัตถุดิบ หินปูน แคลเซียมคาร์บอเนตเซาเป็นวัตถุดิบหลักที่ให้ธาตุแคลเซียมออกไซด์ ซี เอ โอ ซึ่งเป็นองค์ประกอบสำคัญในการสร้างความแข็งแรงของปูนซีเมนต์ ดินเหนียวทราย ให้ซิลิกา เอส ไอ โอ อะลูมินา เอ แอล โอ และเหล็กออกไซด์ เฟโอ ซึ่งเป็นสารประกอบที่จำเป็นในการสร้างโครงสร้างผลิตภัณฑ์ที่แข็งแรงและทนทาน วัตถุปรับสมดุลเช่นยิปซัม ใช้เพื่อควบคุมเวลาการแข็งตัวของปูนซีเมนต์ เพื่อให้สามารถทำงานได้ง่าย และมีเวลาในการปรับแต่งก่อนที่ปูนจะแข็งตัวสมบูรณ์ สองจุดหนึ่ง สอง กระบวนการผลิต หนึ่ง บดและผสม วัตถุดิบทั้งหมดจะถูกนำมาบดให้ละเอียดเป็นผง จากนั้นนำมาผสมกันในสัดส่วนที่แม่นยำตามที่กำหนดเพื่อให้ได้ส่วนผสมที่เหมาะสมสำหรับการผลิตปูนซีเมนต์คุณภาพสูง สอง เผาในเตาโรตารี่ ส่วนผสมที่บดแล้วจะถูกนำไปเผาในเตาเผาแบบหมุน โรตารี่คิลที่อุณหภูมิสูงมากถึงประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ องศาเซลเซียส กระบวนการนี้จะทำให้เกิดปฏิกิริยาทางเคมีและได้สารที่เรียกว่าคลิงเกอร์ คลิงเคอร์ สาม บดคลิงเกอร์ คลิงเกอร์ที่ได้จะถูกนำมาบดอีกครั้งให้ละเอียด เป็นผงในขั้นตอนนี้จะมีการเติมยิปซัมลงไปในปริมาณที่เหมาะสม เพื่อควบคุมเวลาการแข็งตัวของปูนซีเมนต์ เมื่อบดจนได้ความละเอียดที่ต้องการก็จะได้ปูนซีเมนต์ผงพร้อมใช้งาน สองจุดสอง คุณสมบัติทางเคมีของปูนซีเมนต์ สองจุดสอง หนึ่ง องค์ประกอบทางเคมีหลัก ซี เอ โอ แคลเซียมออกไซด์เซาเป็นองค์ประกอบหลักที่สร้างความแข็งแรง ให้กับปูนซีเมนต์ เมื่อทำปฏิกิริยากับน้ำจะเกิดสารประกอบที่ให้กำลังอัด เอส ไอ โอ ซิลิกาเซาช่วยให้เกิดโครงสร้างผลิตภัณฑ์ที่แข็งแรงและทนทานเป็นส่วนสำคัญในการพัฒนาความแข็งแรงระยะยาวของคอนกรีต เอ แอล โอ อะลูมินาเซามีบทบาทสำคัญในการช่วยให้ปูนซีเมนต์ทนไฟได้ดี และยังส่งผลต่อความเร็วในการแข็งตัวของปูน เฟโอ เหล็กออกไซด์เซามีผลต่อสีของปูนซีเมนต์ ทำให้เป็นสีเทา และยังช่วยเพิ่มความทนทานบางประการ สองจุดสอง สอง วิธีคำนวณปริมาณสารประกอบ ในการประเมินคุณภาพและความแข็งแรงของปูนซีเมนต์ จะมีการใช้สูตรคำนวณที่เรียกว่าสูตรโบเพื่อคำนวณสัดส่วนของสารประกอบหลัก สี่ ชนิดที่เกิดขึ้นในปูนซีเมนต์ได้แก่ ไทรแคลเซียมซิลิเคต ซี เอส ไดแคลเซียมซิลิเคต ซี เอส ไทรแคลเซียมอลูมิเนต ซี เอ เททราแคลเซียมอลูมิโนฟลูออไรด์ ซี เอ เอฟ การคำนวณสัดส่วนเหล่านี้ช่วยให้ผู้ผลิตและวิศวกรสามารถกำหนดคุณสมบัติของปูนซีเมนต์ได้อย่างแม่นยำ เช่นความเร็วในการแข็งตัวกำลังอัดที่ได้และความทนทานต่อสภาพแวดล้อมต่างๆ ซึ่งเป็นสิ่งสำคัญในการเลือกใช้ปูนซีเมนต์ให้เหมาะสมกับงานก่อสร้างแต่ละประเภท สองจุดสาม คุณสมบัติของสารประกอบหลัก สองจุดสาม หนึ่ง ทริแคลเซียมซิลิคิต ซี เอส หรือไล เป็นสารประกอบที่สำคัญที่สุดในปูนซีเมนต์ปอร์ตแลนด์มีบทบาทหลัก ในการให้กำลังอัดที่รวดเร็วในช่วง เจ็ด วันแรกของการแข็งตัวเหมาะสำหรับงานที่ต้องการความแข็งแรงเริ่มต้นสูงอย่างไรก็ตามสารประกอบนี้จะสร้างความร้อนในการแข็งตัวสูง ซึ่งอาจต้องมีการควบคุมในงานคอนกรีตขนาดใหญ่ สองจุดสาม สอง ไดแคลเซียมซิลิคิต ซี เอส หรือบิลิก ให้กำลังอัดที่ช้ากว่า ซี เอส แต่จะให้ความแข็งแรงที่คงทนถาวรในระยะยาว และสร้างความร้อนในการแข็งตัวต่ำกว่า จึงเหมาะอย่างยิ่งสำหรับงานคอนกรีตขนาดใหญ่เช่นเขื่อน หรือฐานรากขนาดใหญ่ที่ต้องการควบคุมอุณหภูมิเพื่อป้องกันการแตกร้าว สองจุดสาม สาม ทริแคลเซียมอลูมิเนต ซี เอ เป็นสารประกอบที่ทำให้ปูนซีเมนต์แข็งตัวเร็วมาก แต่มีข้อเสียคือมีความอ่อนไหวต่อการโจมตีของซัลเฟต ซึ่งอาจทำให้เกิดการแตกร้าว หรือการเสื่อมสภาพของคอนกรีต ได้หากใช้งานในสภาพแวดล้อมที่มีซัลเฟตสูง ดังนั้นจึงต้องระมัดระวังในการใช้งาน สองจุดสาม สี่ เททราแคลเซียมอลูมิโนเฟอริต ซี เอ เอฟ สารประกอบนี้ไม่ส่งผลต่อความแข็งแรงของปูนซีเมนต์มากนัก แต่มีบทบาทสำคัญในการให้สีแก่ปูนซีเมนต์ ซึ่งเป็นสีเทาตามมาตรฐานที่เราคุ้นเคย นอกจากนี้ยังช่วยในการลดจุดหลอมเหลวในการเผาคลิงเกอร์ในกระบวนการผลิต สองจุดสี่ คุณสมบัติของสารประกอบรอง สองจุดสี่ หนึ่ง ซัลเฟอร์ไตรออกไซด์ โซ มีบทบาทสำคัญในการควบคุมอาการแข็งตัวของปูนซีเมนต์ เพื่อไม่ให้แข็งตัวเร็วเกินไปจนนำงานไม่ทัน และไม่ช้าเกินไปจนเสียเวลา สองจุดสี่ สอง ปูนขาวอิสระ ฟรีไลม์ หากมีปริมาณมากเกินไปในปูนซีเมนต์ อาจทำให้เกิดการขยายตัวและแตกร้าว ภายหลังการแข็งตัวได้ เนื่องจากปฏิกิริยาไฮเดรชันของปูนขาวอิสระ สองจุดสี่ สาม แมกนีเซียมออกไซด์ เอ็ม จี โอ ปริมาณที่มากเกินไปอาจทำให้เกิดการบวมและแตกร้าว ในระยะยาวของคอนกรีต เนื่องจากการขยายตัวของแมกนีเซียมไฮดรอกไซด์ สองจุดสี่ สี่ ออกไซด์ของอัลคาไล นา โอ เค โอ อาจทำปฏิกิริยากับมวลรวมบางชนิด เอ แอล เค เอ แอล ไอ เอส ไอ แอล ไอ ซี เอ Reaction ก่อให้เกิดรอยแตกร้าวในโครงสร้างคอนกรีตได้ โดยเฉพาะในสภาพแวดล้อมที่มีความชื้นสูง สองจุดสี่ ห้า ฟอสฟอรัสเพนทาออกไซด์ พี โอ มีผลเล็กน้อยต่อคุณภาพโดยรวมของปูนซีเมนต์ แต่ยังคงต้องควบคุมปริมาณให้อยู่ในเกณฑ์ที่กำหนดเพื่อไม่ให้ส่งผลกระทบต่อคุณสมบัติที่สำคัญ สองจุดสี่ หก กากที่ไม่ละลายในกรดและด่าง Insoluble Residue หมายถึงสารตกค้างที่ไม่ต้องการเช่นดินทราย หรือสิ่งเจือปนอื่นๆ ที่ปนเปื้อนมากับวัตถุดิบ ซึ่งอาจส่งผลกระทบต่อความบริสุทธิ์และคุณภาพของปูนซีเมนต์ สองจุดห้า ประเภทของปูนซีเมนต์ปอร์ตแลนด์ ปูนซีเมนต์ปอร์ตแลนด์ถูกแบ่งออกเป็นหลายประเภทตามมาตรฐานสากล โดยแต่ละประเภทมีคุณสมบัติเฉพาะที่เหมาะกับการใช้งานที่แตกต่างกัน หนึ่ง ปูนปอร์ตแลนด์ประเภท I Type I เป็นปูนซีเมนต์ที่ใช้งานทั่วไปในงานก่อสร้างส่วนใหญ่ เหมาะสำหรับงานคอนกรีตที่ไม่ต้องการคุณสมบัติพิเศษ เช่นงานโครงสร้างอาคารทั่วไป ถนนหรือพื้นคอนกรีต สอง ปูนปอร์ตแลนด์ประเภท สอง Type สอง เหมาะสำหรับงานที่ต้องการความทนทานต่อซัลเฟตในระดับปานกลาง และมีการสร้างความร้อนในการไฮเดรชันต่ำกว่าประเภท I นิยมใช้ในงานโครงสร้างขนาดใหญ่ปานกลาง หรือในพื้นที่ที่มีซัลเฟตอ่อนๆ สาม ปูนปอร์ตแลนด์ประเภท สาม Type สาม เป็นปูนซีเมนต์ที่ให้กำลังอัดสูงอย่างรวดเร็วในช่วงแรกเหมาะสำหรับงานที่ต้องการถอดแบบเร็วหรือเปิดใช้งานโครงสร้างได้เร็วเช่นงานคอนกรีตสำเร็จรูปหรือการซ่อมแซมเร่งด่วน สี่ ปูนปอร์ตแลนด์ประเภท สี่ Type สี่ เป็นปูนซีเมนต์ที่สร้างความร้อนในการไฮเดรชันต่ำเหมาะสำหรับงานคอนกรีตขนาดใหญ่ที่ต้องการควบคุมอุณหภูมิอย่างเข้มงวด เช่นการสร้างเขื่อนขนาดใหญ่ ห้า ปูนปอร์ตแลนด์ประเภท V Type V เป็นปูนซีเมนต์ที่ทนทานต่อซัลเฟตสูงมาก เหมาะสำหรับงานก่อสร้างในสภาพแวดล้อมที่มีซัลเฟตเข้มข้น เช่นโครงสร้างที่สัมผัสกับน้ำทะเลดินเค็มหรือในเสียอุตสาหกรรม สองจุดหก ปูนซีเมนต์ประเภทอื่น สองจุดหก หนึ่ง ปูนซีเมนต์ผสม เป็นปูนซีเมนต์ที่ผสมวัสดุปอซโซลาน หรือวัสดุเจืออื่นๆ เพื่อลดความร้อนในการไฮเดรชัน ลดต้นทุนการผลิต และเพิ่มคุณสมบัติบางอย่างเช่นความทนทานต่อสารเคมี สองจุดหก สอง ปูนซีเมนต์ขาว ผลิตขึ้นโดยใช้วัตถุดิบที่มีเหล็กออกไซด์ต่ำ เพื่อให้ได้ปูนที่มีสีขาวสะอาด เหมาะสำหรับงานตกแต่งที่ต้องการผิวเรียบเนียนและสีขาวเป็นพิเศษ สองจุดหก สาม ปูนปอร์ตแลนด์ปอสโลน เป็นปูนซีเมนต์ปอร์ตแลนด์ที่ผสมปอสโซลาน ในปริมาณที่กำหนดเพื่อเพิ่มความทนทานต่อสารเคมี และลดความร้อนในการไฮเดรชันนิยมใช้ในงานก่อสร้างเขื่อน หรือโครงสร้างขนาดใหญ่ สองจุดหก สี่ ปูนซีเมนต์ต้านทานซัลเฟตสูง ออกแบบเป็นพิเศษเพื่อใช้ในงานที่ต้องสัมผัสกับสภาพแวดล้อมที่มีซัลเฟตสูงมาก เช่นโครงสร้างใต้น้ำทะเลหรือพื้นที่ที่มีดินเค็มจัด สองจุดหก ห้า ปูนซีเมนต์ซัลเฟตสูง คล้ายกับปูนซีเมนต์ต้านทานซัลเฟตสูงแต่เน้นการใช้งานในพื้นที่ที่มีน้ำกร่อย หรือสภาพแวดล้อมที่มีซัลเฟตในระดับสูง สองจุดหก หก ปูนซีเมนต์แข็งตัวเร็วพิเศษ มีคุณสมบัติในการแข็งตัวและให้กำลังอัดสูงมาก ในเวลาอันสั้นเหมาะสำหรับงานซ่อมแซมฉุกเฉิน หรือการก่อสร้างที่ต้องการความรวดเร็ว สองจุดหก เจ็ด ปูนซีเมนต์กำลังเริ่มต้นสูงพิเศษ ให้กำลังอัดเริ่มต้นสูงมาก ช่วยให้สามารถเปิดใช้งานโครงสร้างได้เร็วขึ้นเหมาะสำหรับงานที่ต้องการลดระยะเวลาการก่อสร้าง สองจุดหก ปูนซีเมนต์ประเภทอื่น ต่อ สองจุดหกแปด Masonry Cement เป็นปูนซีเมนต์ที่ออกแบบมาโดยเฉพาะสำหรับงานก่ออิฐฉาบปูนมีคุณสมบัติ ที่ช่วยให้การทำงานง่ายขึ้น เช่นมีความเหนียวและยึดเกาะดี สองจุดหกเก้า ปูนซีเมนต์ขยายตัว มีคุณสมบัติในการขยายตัวเล็กน้อย เมื่อแข็งตัวช่วยลดการเกิดรอยร้าว จากการหดตัวในโครงสร้างคอนกรีต เหมาะสำหรับงานที่ต้องการความแน่นหนาเป็นพิเศษ สองจุดหก สิบ ปูนซีเมนต์ก่อฉาบและแข็งตัวเร็ว เป็นปูนซีเมนต์อเนกประสงค์ที่เหมาะสำหรับงานก่อสร้างทั่วไป ที่ต้องการทั้งความสะดวกในการก่อฉาบและความรวดเร็วในการแข็งตัว สองจุดหก สิบเอ็ด ปูนซีเมนต์หลุมน้ำมัน Oil Well Cement เป็นปูนซีเมนต์ที่ใช้ในอุตสาหกรรมน้ำมันและก๊าซเพื่อยึดท่อกรุ่นในหลุมเจาะต้องทนทานต่ออุณหภูมิ และความดันสูงได้ดี สองจุดหก สิบสอง ปูนซีเมนต์อะลูมินาสูง High Alumina Cement มีคุณสมบัติเก็บไฟสูงมาก เหมาะสำหรับงานที่ต้องสัมผัสกับความร้อนจัดเช่นการก่อสร้างเตาอุตสาหกรรมหรือปล่องควัน